รู้จักเจ้าของหมาตัวนี้นะคะเนี่ย เออมันหลงหมาหรือเปล่านี่ค่ะ หมาใครคะเนี่ย เนี่ย มันหลงมาแล้วมันไม่กลัวคนด้วยดูเห็นโซดานั่งมันก็นั่ง เห็นโซดานั่งมันก็นั่งแต่หมาน่าจะมีหมาเป็นหมามีเจ้าของค่ะ เนี่ยมาเมื่อคืนนี้น่ะ มันหลงมา คิดว่าหมาไม่ผอมด้วยเนาะ หมาน่าจะมีเจ้าของค่ะ เนี่ย มันมานอนเลยเนี่ย เออไล่ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ไม่รู้หมาใครอ่ะ เนี่ยค่ะ แฟนทางบ้านใคร เดี๋ยวต้องโพสต์ลงใน Facebook ว่ะ เผื่อใครรู้ค่ะ เผื่อหมาเขาหายต้อง Facebook ส่วนตัว ดู ไม่รู้ของใครจงคิดก็ยืนงง <laughs> ยืนงงในดง และฮัสกี้ด้วยแต่ตาคุณคิดบอกว่าตาสองตาไม่เหมือนกัน คนละสี
Have two different eyes.
เลยยังไง
One blue, one black.
One blue one eye สีฟ้า
One eye blue, one eye black.
ตาอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลค่ะ มันน่ารัก
Like Lobo,
เออ เหมือนโลโบ
You not remember?
เหมือนหมาที่เพื่อนเราที่อยู่เชียงใหม่อะค่ะ
Two.
มันหมาของคุณรอนนะคะ ดู แล้วมันนอนอย่างเงี้ยเมื่อคืนน่ะป้าพิซี่มาตักน้ำแข็งให้ยายม่องมันนอนอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย ป้าพิซี่ก็ตกใจ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าหมี <laughs> ไอ้ลูกไอ้ first time I think ว่า bear <laughs> ว่าไอ้ลุงคิดเลยได้ยินเสียงป้าพิซี่เปิดหน้าต่างออกมา คุณคิดบอกว่าก็ปล่อยแล้วไม่ไล่ละสงสารแล้วจะบอกยายม่องไม่ไล่เพราะไล่มันลงนาค่ะไล่ลงนาลงเสร็จมันก็ขึ้นมามันก็มาอยู่ตรงนี้ไม่รู้มันหลงมาหรือมันตกรถหรือเปล่าไม่รู้ว่าเหมือนจิ๊บจิ๊บอ่ะ
Mm.
เราไม่รู้ว่าใครเอาขึ้นอ่ะใครนะคะรู้จักเจ้าของนะคะ เพราะว่าหมามันไม่ผอมน่ะหมามัน <laughs> มันมัน มันเหมือนหมาอยู่กับคนมานะคะเนี่ยโซดาบอกแค่อีหยังละเธอว่าสัตว์เฮ้ยเฮ็ดอะไรล่ะเธอแต่หน้ามันเหมือนมันมันตัวผู้ไหมโซดาไอคิด
Huh?
ตัวผู้ one man or girl
Uh, not so good. Yeah. I think girl. I think so.
เหรอ
Yeah, he, he run away when I go near him. Uh,
อุ้ยถ้าเกิด man ไม่เอาเออ woman ไม่เอานะ เนี่ยค่ะหมาใครไม่รู้ค่ะ เออ
Leg nochmal ab.
ตัวเมียตัวเมียหรือตัวผู้ เดี๋ยวให้ลุงคิดไปดู ตัวเมียหรือผู้
I don't see you.
ไม่เห็น
Have to wait and lie down.
I think young more โซดาไหม
Oh, sure.
ดูเด็กกว่าโซดาค่ะ ตาเขาก็ข้างหนึ่งสีฟ้า ตาข้างหนึ่งเป็นสีน้ำตาลฮัสกี้
Leg mal ab.
ฮะ
Yeah.
เออเหมือนฮะ
Lie down. Okay.
ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
Lie down.
เออ โซดาชอบค่ะ เหมือนโซดา ชอบ ไม่ไม่เห่าเลยใช่ไหมโซดาไม่วักโซดาไม่เห่าไม่อะไรเลยค่ะ คิดก็กลัวมันกัด เพราะว่ามันเพิ่งมาเมื่อคืนค่ะ มันมานอนอยู่ตรงเนี้ยตรงรองเท้าว่าไปซี่อะค่ะ ต้องคิดส่องดู
I don't see too much hair.
เหรอขนเยอะว่ะ แต่ดูเด็กกว่าโซดาเยอะค่ะ ไม่กลัวด้วยค่ะ
Yeah, probably.
ฮะ ไม่กลัวลุงคิดด้วย โซดาบอกอย่ามาทำให้พ่อฉันรักนะ
Young, very young.
เออ คิดบอกว่าเด็กมากเลย อืม คิดอัศดาชอบบอกว่าพ่อเออเด็กค่ะ ไม่รู้หมาใครนะคะ อืม ตัวเมียหรือตัวผู้ไม่รู้อ่ะ แต่หน้าเหมือนจิ้งจอกเลยอ่ะ ดูค่ะ เหมือนจิ้งจอกอ่ะ ยังไม่รู้เป็นตัวผู้ตัวเมียเลย สิ take up แล้วอะ
If he
ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
if have chukru is very very small, I think, but
เหรอ ตัวเมียหรือเปล่าหรือ ตัวผู้
I'm not sure. I cannot see.
เออ คิดบอกว่าขนเยอะ ถ้าเป็นตัวผู้ก็กลัวเป็นตัวเมียว่ะคริส แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็คือยังเด็กอะค่ะ about not one year I think.
If, okay, if he if he's a boy, he start to mark, he start to black up.
อื ม
You understand? But if he's too young, he not do that.
อื ม
He's very young.
อืม เด็กมากเลยค่ะ น่าจะหลงมา
Maybe maybe she know.
อืม อืม ถามน้าจอยก่อนน้าจอยรู้ไหมนี่หมาใครอ่ะ มาดูหน่อยสิคะเนี่ย หมาใครอ่ะ ไม่
หมาไผแล้วป้าหลานก็เจ้าอืมอยู่น้ำหลานบ่ไปกินบ่ไปเลี้ยง
เนี่ย ไอ้ขนเยอะๆเนี่ย ไม่ใช่หมาน้าใช่ไหม
บ่ตายแล้วนะหมาบักโยเก่งเอามาเลี้ยงบักอันนั้นมาเลี้ยง
มันก็เพิ่งตายเหรอ
ตายตัวนั้นแล้วป้าป้าบักตาตา
เป็นอย่าง มันเป็นอะไรตายอะนะครับสวัสดีครับ มันเป็นอะไรตายอะนะ
ป่วยนะป่วย
อ๋อ ไม่ใช่ตัวแก่ๆนั้นนะ ไม่ใช่
จ้า
คนละตัว อันนี้ตัวใหม่ไหมที่ตาย
ม่วนม่วนตัวไม่ ไปส่งค่ะ
ไม่ไอ้พวกตัวเก่ามันตายใช่ไหมไอ้ตัวแก่ๆน่ะ ที่มันเคยมากัดกับโซดา รู้มันตาย แต่ตัวใหม่ตายอีกเหรอ
บ่ป้าม่วนนี่มันยังอยู่นี่
อ๋อ
ม่วนนั้นตายแล้วจ้ะนี่หมาไผละนี่
นี่แหละก็หนูถามอ่ะใช่หมาน้าหรือเปล่า
บ่บ่แม่นจ้า
อืม
บ้านมันนั่นป้าไทยเอาน้องโซดาก็เลยบอกเพิ่นมา
ไม่นะหมาน่ะ ปากขาวๆเนี่ย เนี่ย โอ้
หยังโซดาเออเมียมาไกลลูกบ่ได้บ่ดี
เออ มันหมาใครไม่รู้อ่ะ
นั่นเลยจ้าหมาไผได้ยินแม่แดงว่าหมาก็ซื้อมาแพงเลยนี่ป้าหมาตัวนี้
เหรอ
หมาว่าอัน
เนี่ยใช่เพื่อนเป็นฮัสกี้ไง อ่ะ
แม่น
ก็บอกว่าเนี่ยพี่เพื่อนบายมาลองมามา expensive มากนะเนี่ยแบบ
หมาตัวนี้แพง
ใช่ฮัสกี้เนี่ย มันหมามีเจ้าของหนูว่าดีไม่ดีมันตกรถหรือเปล่าเนี่ยหนูกลัวมันตกรถเพราะบ้านเรามันใกล้ถนน แล้วทีนี้มันไม่รู้มันไปไหนมันก็เลยเพราะมันไม่กลัวคนมันคุ้นคนไงเพราะถ้าหมาจรจัดมันจะกลัวคนถ้าเจิดมันเนี่ยมันจะไปแต่หมาตัวนี้มันไม่ไปอ่ะเมื่อกี้โซดานอนมันก็นอน
ว่ามันป้าจับภาพสดาก็เลยว่าอยู่ไปหมางาไป่
ไม่ใช หมานี่เพราะว่าหนูจะถ่ายให้ดูเผื่อเอ่อ เอฟ ซี เขารู้จักว่าเป็นหมาใครอะไรอย่างนี้ไง
หาสารหาเจ้าของมันเนาะป้าที่สวน
ใช่สงสารเพราะว่าถ้าเกิดเขาซื้อมาป่านนี้น่าจะร้องไห้แล้วก็เหมือนเรารักหมาเราอย่างนี้แหละ
แม่นเฮาเฮามักสดา
เราเพราะมันยังดูเด็กมันน่าจะกระโดดลงรถเอาขึ้นใส่ท้ายรถกระบะแล้วกระโดดอะไรอย่างนี้ไงเราเราเข้าใจเจ้าของเขาเห็นไหมบางคนต้องประกาศตามหากันอ่ะก็เลยเออเนี่ยค่ะมันหลงมานี่ถ้าต้องเป็นเจ้าของนะคะต้องมีภาพธงภาพถ่ายมันแล้วก็ไม่อยากจะเพราะมันดูเด็กน่าจะไม่ถึงปีอ่ะ
หมายังอ่อนอยู่ป้านี่
เนาะยังเด็กนะจอยบอกยังเด็กอยู่เลย this dog อ่ะ not one year แต่ตัวผู้หรือตัวเมีย
วันนี้ไม่ไป
วันนี้ไม่ไปวันนี้ปวดหัวกับหมามีหมาหลงมาไม่รู้หมาใครเออวันนี้ไม่ไป
เมื่อยติเพราะว่าเอาเอาป้าถามหมาตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามันมาอย่าไปมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยมันจะไป
บ่จักหอดซื้อป้าจักตัวแม่ตัวเถือกตะบ้าเห็นมันไปวนอยู่เฮียนอยู่
อ๋อตอนแรกมันเคยไปอยู่บ้านน้าด้วย
มันเลาะไปจังสิแล้วป้านี่มันมานอนกับสดาบ่เขาอยู่เป็นหมู่
เออมันมาเมื่อคืนอ๋อมันอยู่ไปอยู่บ้านน้ากี่วันน่ะ
มาเห็นไปหมู่บ้านเนี่ยมาแรง
ใช่ใช่มันมาเมื่อวานตอนเย็นพวกหนูก็ไล่มันไปอ๋อไปบ้านน้าจอยด้วย yesterday evening แล้วน้าจอยก็ take มัน go away มันถึงมาตรงนี้เอ้ยเอ้ยไอหมาตัวเนี้ยปากดำไอหางเนี่ย
ไปแบบบ้าน
You go.
นี่หรือเปล่ามากัดเป็ดเนี่ยไป
ไม่บ่ฮู้ได้หมาม่วนนี่
เออ
เอาสดา
สดา
ป่าก็แล้วกัน
เออ
เพราะว่าซื้อมาแพงอยู่หมาตัวนี้
แต่จักหมาไผ่เราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปโพสต์ให้ให้เจ้าของเขามาดู
แล้วป่าลงโทรศัพท์แล้วเขาก็ฮู้ดอกบาดว่าหมาไผ
อื ม อืม
นี่หมามันบ่ทันได้เฒ่ามันยังน้อยอยู่แต่ว่ามันพันธุ์ใหญ่เนาะป้าเนาะ
พันใหญ่โอ้ถ้าเกิดมันโตเต็มที่มันจะใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลยแหละรู้หมาใครค่ะไปบ้านน้าจ่อยด้วยค่ะไปแถวนี้หมดนี่มันมานอนอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยหนูก็ไล่มันไปหนูกลัวเพราะว่าเปิดเปิดไม่ได้เปิดไฟมาแล้วปากขาวๆหนูก็คิดว่าหมีอะไรมานอนอยู่งี้ปะเนี่ย
ว่ามันหมี
เออ เออนึกว่าหมีอะไรโอเคนะ
มันก็คืออยู่ป่ามันคือหมีอยู่เด้
เหมือนหมีปากมันเนอะตอนแรกแล้วกลางคืนดำๆไงแล้วปากมันเด่นมาก
หน้ามันน่ะ หน้ามันขาวบานขาวขาดดำมันเลยคือหมี
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปโพสต์ก่อนนะคะเพราะว่าเผื่อเป็นเจ้าของหมาปัน
ค่ะ ป่าคือนอดยางมันเคยดีมันดดอยากมา
เออ ร้องไห้ตาตูบเลยมั้งหมานี้เจ้าของหมา
โอ้ยบ่ว่าแล้วป่า
เออไม่ว่าใครอ่ะ
เฮาก็ยังคือหนอดมันเนาะเนาะ
อ้าวมันวิ่งไปละตามหมาตัวอื่นไปละ
ว่าไปหายาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กลับมาเพราะที่อื่นไปเขาก็ไล่มันค่ะ
ไปย่างก่อน ยางงามขึ้นยางให้เบิ่งเรื่องเออ
ครับสวัสดีครับครับ
ไปหายาไปหายาอยากมาหายาบ่มีหยังก็ให้มา
อืม
คือว่าว่ายาไปเดทก็บ่อยู่
เออ
ต้องให้มาเบิ่งซะก่อน
เอาโซดาฮักกี้ไปไหนแล้วล่ะลูก ไปแล้วแม่ <laughs> ไปละเบิงซ่อง <laughs> ไปน้ำผู้บ่าวมันแนวมันหมาหน่อย เออ
ทิมโซดาละบ่
เออหนูกับแลนน้ำบ่ท่านแม่หนูกับรุ่นเก้าสิบแล้ว <laughs> แต่เป็นคน
โซดา
เออ เออ
บ่ไหวเลยติ
เออหนูบ่ไหวอีหลีแม่ สรุปนะคะ มันก็กลับมาแล้วนะคะ ไม่กลัวคนค่ะ หมาตัวนี้ ไม่กลัวคิดบอกไม่กลัวเลยนะคะ ไม่กลัวคนเลย ลุงคิดก็จะส่องดูว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
Woman.
Woman เหรอ
นางใส่บ่เฮ็ดหยังดอกดมมึงกินแล้วก็ฮู้
ตัวเมียตัวเมีย เออแต่แปลกอะปกติตัวเมียนะโซดามันจะเห่านะ กลับกลับมาแล้วค่ะ แต่เห็นยายม่องบอกว่าน่าจะเป็นหมาของพี่คนนี้ไม่แน่ใจแต่ยายม่องบอกเหมือนเคยเห็นเหมือนนะคะ เหมือน ยายม่องนี่ no anything ล่ะค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวป้าไปซี่ไปโพสต์ก่อนนะคะ ก็กลับมาค่ะ เห็นนางวิ่งไปกับหมาไทยเมื่อกี้นะคะ อันนี้ อันนี้ you think mix ไหม
Uh,
mix dog ไหมหรือว่า
look like look like one hundred percent, but
เหรอ
I cannot say.
ลุงคิดบอกว่าเหมือนฮัสกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
Look man up.
ใช่ not look like Thai dog อะลูกใช่เพราะ young มาก และ hair a lot ไม่ใช่แม่เกิดไปให้เขาเพราะว่าหมาถ้าเกิด เยี่ยมว่องมา I not sure but I think มาสัน
Yeah, yeah.
ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนไม่ไม่เหมือนหมาผสมอ่ะ not not look like not look like เอ่อผสม not mix อ่ะเอ๊ะเดี๋ยว เฮ้ยชิว่าไงฝรั่ง หนูก็ตัวเมียเหมือนโซดาโอ้อะไรอะ
Well,
เออ เออยิบตัวเมียเอาไปคัดเฟิร์สเลย ตัวเมียใช่ไหม
yeah.
อ่าตัวเมียค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเมีย แต่แปลกโซดาไม่วากค่ะ มันมีโซดาแก่แล้วก็เลยนิดเพื่อนว่ะคริส
Want to give him something to eat? Her? Canned food or something?
Yeah.
She's
ไม่ but if dog but if dog eat แล้วมันจะไม่ไปไหนนะ not go away นะ
She's hungry, huh?
เออโอเค ลุงคิดว่าเอาอาหารให้หน่อย โอเค อาหารโซดา yeah give โซดา too give her two two จาน
Yeah.
เออ ตอนนี้นะคะลุงคิดก็จะเอาอาหารของโซดานะคะ เป็นอาหารกระป๋องรสเนื้อนะคะ มาให้น้องกินค่ะ ก็ถ้าเกิดเป็นหมาใครนะคะ เห็นแล้วก็มาเอาไปได้เลยนะคะ ส่วนนั่นหมาซอย dog ค่ะวิ่งอยู่นะคะจ็อกกิ้งอยู่นะคะเนี่ย
Yeah, but
โน่นเออคิดก็จะเอาอาหารให้ ให้โซดาด้วยไหมเอาจานอีกอันเอาหิวนะน่ะ หิวและเดมโน
No, ah, they know it's Chan from before.
จาน เขารู้จักจานเออแสดงว่าหมามีเจ้าของนะคะ
Yeah, you bought
เห็นไหมเขาเห็นจานเขาวิ่งอะค่ะ
Huh? You see?
ใช
She know, she know Chan เป็น
่ จิน
food.
ใช่เขารู้ว่าจาน
So she lived with people before.
เออสเตะอุ้ยหมามันไม่ได้ผอมคริสหลงมา ดูเราไปกอดดูนะดูมันไปกอดลุงคริสค่ะ
Hey.
thank you อุ้ยหมาอะไรวะน่ะอุ้ยเจ้าของนี่ร้องไห้ตาปูดตาโปนแล้วเด้ออย่างคือเด็กหมาตาหักแท้
No good.
เออ
Stamina.
โซดาบอกอาหารหนึ่งไม่ใช่เหรอป้า
Come on.
เออเอ้ยสิสิไปคิกไป ไปกอดลุงคริสค่ะตรงขา
Yeah, she's hungry.
โอ้ยกินน้ำกันเลยตอนนี้
โซดามาของหนูล่ะพ่อ
เสียสละบลูกหลา
Yeah.
เออ
Yeah, huh?
มันไปกอดลุงคิดพอลุงคิดจะเปิดกระป๋องแสดงว่าหมาตัวนี้มีเจ้าของนะคะ มันเห็นจานมาวางมันเอาคางมันไปขอบคุณลุงคิดตรงขา หมามีเจ้าของเนี่ยค่ะเนี่ย มันใช่หรือเปล่าไม่รู้ยายม่องอ่ะ มันใช่เหรอมันไม่บ้านเรามาใกล้ถนนใหญ่ด้วยนะมันหมาล่วงมาจากรถเขาหรือเปล่า
ป้าบัดนี้เป็นมีผมมีหมาก็ป้า
ไม่ถ้าเกิดหมามีเจ้าของบ้านนี้เราก็ค่อยไปเรียกเขามาเอา ยายม่องบอกว่าถ้าเกิดมากิฟอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไม่ไปไหนนะ คิดบอกไม่แค่ไม่ไปไหนลุงคิดก็เอาไว้นี่แหละเอาไว้เฝ้าบ้านนะ เพราะว่า sleep outside อยู่แล้ว
Have new พ่อบ้าน
เออ new พ่อบ้านค่ะ
แน่นอน
เออ
สาคุณนอนเฝ้าเบิ่งเขากิน
โอ้ eat a lot
คนนอนเบิ่งนะโซดา
แล้ว put water ด้วย later eat a lot
Not like soda, huh? This dog eat.
เออก็โซดาแก่ แล้ว
Not like soda.
โซดาแก่แล้วอันนี้เขาเด็กไง โอ้ แสดงว่าหิวจริงๆ I <laughs> like I like when I'm face ไป in the your leg thank you <laughs> เออ อืม โอเคนะคะ ก็ให้อาหารแล้ว เดี๋ยวให้ลุงคริสเปิดน้ำ Open water for him to for her to โอเค เดี๋ยวค่อยนะคะ หมาใครก็มาเอาเด้อ <laughs> อาดคือกินแซ่บค่ะ
Huh? Look clean, huh?
เอ
Good.
อ สดาบอกเอากินโลดสู
Huh?
สันเฒ่าแล้วกระเพาะทำงานบ่ดีกินบ่ค่อยแซ่บคือแต่ก่อน
Thanks. ไม่หิวน้ำไหม Oh, yes.
เออกินแต่ eat first ไง ยัง still เล็ก not full อ่ะ อุ๊ย eye เอ้ยเออจริงว่ะ เพิ่งจะเห็น eye
Two different eyes.
ข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีน้ำตาลค่ะอือลูกว่าไง
Huh?
โซดามายั่งให้สันบอล่ะ ฮะเออมันก็กินเก่งแต่เสือฮะฮะว่าไงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้กับป้าเปซี่ค่ะดู eye เขาค่ะ ตาข้างหนึ่งสีฟ้าค่ะ อืม original นะเนี่ยพี่
Look fine. No.
เพราะว่า ยังไม่ฟูหรือเปล่า
Yeah, but hey.
เออ <laughs> หนูกำลังเติม
Huh?
หนูจะกินแซ่บเป็นพิเศษ
That's good.
หรือก็ไงเสือจ๋าหนูแก่แล้ว ไปกินแซ่บคือเขากับบ่ได้ โอเค เดี๋ยวอย่าไปกัดน้องนะลูกนะอืม